เอาไงดีวะเนี่ย มาถึงเชียงใหม่แล้ว ยังไม่รู้เลย ว่าอยู่ส่วนไหนของเชียงใหม่ เฮียละ เสือกมาถึงสะดึกเลย มาถึงเชียงใหม่แล้ว แต่เสือกไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนของเชียงใหม่ ยังไงดีวะกู นอนก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันตอนเช้า ตื่นมาก็รีบลงมาดูซากก่อนเลย ลืมทิ้งไว้เมื่อคืน เฮีย อายสัตว์ รีบแก้เขินด้วยการช่วยป้าแกซ่อมจักรยาน เผื่อเนียนๆยืมแกได้ สูบอยู่นานเลย กะปั่นชิวๆเลยรอบนี้ ยางรั่ว <laughs> ล้าวเลย ป้าแกเลยให้รองเท้าแตะมาคู่หนึ่ง เป็นรางวัลปลอบใจ คือใส่สิครับรออะไรล่ะ ไม่ได้พกมาอยู่แล้ว เพื่อนใหม่ในยามเช้า แกชื่อพี่เขต เป็นลูกค้าโฮเทลแห่งนี้เหมือนกัน เราทักทายกันและพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย
นี่พี่เป็นเพื่อนคนแรกของผมในเชียงใหม่เลยเนี่ย
ถึงเหตุผลของการเดินทาง
พี่ก็เป็นเพื่อนคนแรกของผมในเชียงใหม่เหมือนกัน
และจุดประสงค์ในการมาเชียงใหม่ครั้งนี้ แกเล่าให้ฟังว่า แกมาหาเพื่อน เพื่อนแกอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ใกล้วันเกิดแกแล้วด้วย แกเลยอยากมาฉลองกับเพื่อน คุยกันสักพัก เราก็แลกไลน์กันไว้เพราะต่างคนต่างเดินทางมาคนเดียว
ค่อยๆนะพี่
เผื่อต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ไลน์หากัน
เดินทางปลอดภัยครับไว้เจอกันมีไลน์มานะครับ
หรือมีอะไรแนะนำกันก็ไลน์หากันได้ตลอด ซึ่งเราก็ยินดีและขอบคุณพี่เขามาก ถึงการพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในครั้งนี้ ซึ่งก็ฮาดี เพื่อนใหม่ในเชียงใหม่ ถือเป็นฤกษ์ดีว่ะ งั้นก็เข้าวัดเลยละกัน เอาฤกษ์เอาชัยหน่อยเว้ย วัดหมื่นสาร สถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ จิตรกรรมฝาผนังขั้นเทพเลยว่ะ งามแท้ ละเอียด ตาตึง สุดยอด ฝีมือจริงว่ะ ยิ่งมองยิ่งเห็นความประณีต ความอดทน และความศรัทธาในความเพียร สายลมที่กระแทกเข้ากับกระดิ่ง สร้างสรรค์เป็นจังหวะของเสียงได้อย่างสวยงาม ความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ความเป็นธรรมชาติของศรัทธา ยิ่งมองยิ่งสบายตา ยิ่งฟังยิ่งสงบใจ ชิลอะ ไม่น่าเชื่อ เดินชิลจนลืมเวลาเลย ความงดงามของจิตรกรรมฝาผนัง ผนวกเข้ากับสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ มันจุดติดให้เราคิดถึงความทรงจำที่เคยมาทำงานที่เชียงใหม่ เหมือนมีแรงดึงดูดที่ทำให้เรายิ่งเดินยิ่งเพลิน และได้แรงบันดาลใจ เลยกะว่าจะเดินเล่นสำรวจไปด้วย เที่ยวไปด้วย เผื่อได้มุมมองอะไรใหม่ๆ ในการเอามาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเรา กับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ที่เคยคิดเอาไว้ว่าจะนั่งเล่นกีตาร์แถวนั้น กับความฝันเล็กๆ และการเรียนรู้ ที่จะสร้างอาชีพให้กับตนเอง ในภายภาคหน้า และฝันจะโบยบินและฝันจะบินไปจะบินไปสุดขอบฟ้า และฝันจะโบยบินทั่วท้องนภา สุดแต่จะเป็นอย่างไร ฝันให้เป็นจริงแต่ฝันที่ยิ่งใหญ่ใครๆอยากจะฝัน ฝันละเมอไปไม่ลงมือทำบางคืนวันน่าเสียดาย พาลมแรงพายุโหมเข้าใส่รีบบินก็คงจะเจ็บช้ำพาลมแรงพายุโหมกระหน่ำรีบบินปีกหักล่วงลงเป็นนกน้อยผู้บินมันเรื่อยไปค่อยๆบินช้าๆเป็นนกน้อยถึงบินไม่สุดฟ้าก็ยังดีใจที่ได้บิน และฝันจะบินไปบินไปไม่สิ้นสุดจะหยุด เมื่อหมดลมนี้ ฝันจะบินไปบินไปให้เต็มที่ตราบใจ ยังมีเรี่ยวแรง พาลมแรง พายุโหมเข้าใส่รีบบิน ก็คงจะเจ็บช้ำพาลมแรง พายุโหมกระหน่ำรีบบิน ปีกหักลวงลง พาลมแรง พายุโหมเข้าใส่รีบบิน ก็คงจะเจ็บช้ำพาลมแรง พายุโหมกระหน่ำรีบบิน ปีกหักลวงลง เป็นนกน้อยผู้บิน มันเรื่อยไป ค่อยๆบินช้าๆเป็นนกน้อยถึงบิน ไม่สุดฟ้า ก็ยัง ดีใจที่ได้บิน เป็นนกน้อยผู้บิน มันเรื่อยไป ค่อยๆบินช้าๆเป็นนกน้อยถึงบิน ไม่สุดฟ้า ก็ยัง ดีใจที่ได้บิน และยังภูมิใจ ที่หัดบิน เป็นนกน้อยผู้บิน มันเรื่อยไป ค่อยๆบินช้าๆเป็นนกน้อยถึงบิน ไม่สุดฟ้า ก็ยัง ดีใจที่ได้บิน และยังภูมิใจ ที่หัดบิน ไงล่ะนกน้อย โผบินมาสไกลเลย ต้องขอบคุณเพลงนกน้อยของพี่ใหม่ซูเปอร์สตาร์จริงๆครับ ที่พาผมบินเพลินเดินเล่นมาเป็นกิโลเลย รู้ตัวอีกที ก็ต้องนั่งปวดขาหาที่กินข้าวอีกแล้ว แต่ก็ชิลดี เตรียมมาพอดีเลย ระหว่างหามุมเปิดหมวก คิดนู่นคิดนี่เรื่อยเปื่อย ก็ฉุกคิดถึงช่างภาพกับนก ที่เหมือนมาจากทีมเดียวกัน ช่างภาพ ผู้ช่วยช่างภาพ ทีมพ็อป นางแบบ ครบ จบงานที่โซเชียล ดูดิ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วปะวะ เจ๋งว่ะ ที่ถูกใจที่สุดเลยนะ ฝ่ายเทคนิคเนี่ย เจ๋งสัตว์ จังหวะนี่เนียนตาสุดๆ แถมใครมากับแฟนนะ ไม่ต้องกลัวโดนด่าเลยว่าถ่ายรูปไม่สวย ดูจากท่าย่อด้วย มืออาชีพชัดๆ ยอมเลย บางทีอะนะ แค่เอาสิ่งที่มีมาใช้อย่างตั้งใจ อะไรอะไรแม่งก็เป็นไปได้ปะวะ เจ๋งวะ ยอมเลย ต้องขอบคุณคุณป้าจริงๆนะครับ สำหรับรองเท้าแตะดีๆคู่นี้ ใส่เดินทั้งวัน ไม่มีเมื่อยเลย อย่างนี้แหละนะ เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยสิ่งดีๆ อะไรๆแม่งก็ดี พอลมแรง พายุโหมเข้าใส่รีบบิน ก็คงจะเจ็บช้ำพอลมแรง พายุโหมกระหน่ำรีบบิน ปีกหักล่วงลง พอลมแรง พายุโหมเข้าใส่รีบบิน ก็คงจะเจ็บช้ำ พอลมแรง พายุโหมกระหน่ำรีบบิน ปีกหักล่วงลง เป็นนกน้อยโผบิน มันเรื่อยไป ค่อยๆบินช้าๆเป็นนกน้อยถึงบิน ไม่สุดฟ้า ก็ยัง ดีใจที่ได้บิน <coughs> เป็นนกน้อยโผบิน มันเรื่อยไป ค่อยๆบินช้าๆ